พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งลุงป้าน้าอา ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ วันนี้มาพบกับหนุ่มต้น อีสานนะครับ ของ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ยามเย็นๆครับ วันนี้ผมพามาดูชม แปลงผักกาดครับ วันนี้ปลูกผักกาดครับ ปลูกผักกาดเอาไว้กินครับ นี่ครับ เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ไปขายตามตลาดมัดละห้าบาทสิบบาทครับ เล็กๆเล็กน้อยครับ นี่ครับ ผักกาด ตัวนี้ครับ สองตัวนี้ครับ นี่ครับ แปลงเราครับ แปลงผักกาดเราครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งครับ กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นไว้ครับ นี่ครับ ครับ อันนี้ผมหว่านไปแล้วครับ แล้วผมเอาขี้ขี้แกบ โรยหน้าครับ เอาขี้แกบโรยหน้าไม่ให้มันเจอแสงแดดมากครับ นี่ครับ เราไม่มีเฟียงเราก็เอาขี้แกบมาครับ ขี้แกบก็ช่วยได้ครับ ทำให้ดิน ทำให้ดิน สภาพดินไม่แข็งครับ หว่านแกบ ขี้แกบครับ ครับ อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งครับกำลังขึ้นอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวแปลงนี้ผมก็ได้ขึ้น ผักกาดขาวครับ ปลูกผักกาดขาวครับ ขึ้นแปลงนี้จะปลูกผักกาดขาวครับ ปลูกผักกาดขาว เดี๋ยวต่อไปนั้นก็ ปลูกผักชีครับ ผักชีแล้วก็ต้นต้นหอม แต่ว่าต้อง วันถัดไปครับ วันนี้เรามาปลูกแค่ผักกาดก่อนครับ ยังไงก็ขอ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนุ่มต้นอีสาน ด้วยนะครับ ยังไงก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มาทำคลิปให้ดูสวน แปลงผักกาดแค่นี้ครับ ของวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทั้งลุงป้าน้าอาน้าอาทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมให้หนุ่มต้นมีกำลังใจทำคลิปตลอดต่อ ต่อต่อไปครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ